เขื่อนแม่สรวยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนั้นมีปัญหารั่วซึมมาตั้งแต่ปี
ครับ
2547 แล้วนะคะ นับมาจนถึงปีนี้ก็ 11 ปีเต็มชาวบ้านในพื้นที่กังวลมาตลอดว่าเขื่อนจะแตก แล้วก็ขอให้กรมชลประทานย้ายออกจากพื้นที่ในอำเภอแม่สรวย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งด้วย ได้ข้อยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้หรือยังติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
กว่า 10 ปีผ่านมาแล้วค่ะที่เขื่อนแม่สรวยเกิดรั่วซึมจนทำให้ชาวบ้านนั้นเกิดข้อกังวลใจว่าเขื่อนจะแตกจนทำให้บอกให้กรมชลประทานนั้นย้ายเขื่อนออกจากพื้นที่ค่ะ ปี 2547 เขื่อนแม่สรวยเกิดรั่วซึมชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เขื่อนกว่า 100 ครัวเรือนเกิดความกังวลใจว่าเขื่อนจะแตกหลายครั้งที่ชาวบ้านบอกให้กรมชลประทานปรับปรุงรอยรั่วจนในที่สุดเกิดเป็นความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับกรมชลประทานโดยชาวบ้านให้กรมชลประทานย้ายเขื่อนออกจากพื้นที่และให้กักเก็บน้ำได้แค่60%เท่านั้น ความขัดแย้งในพื้นที่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมายังคงหาข้อยุติไม่ได้จนกระทั่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมปฐพีและวิศวกรรมโยธาส่งทีมผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่สำรวจปัญหาว่าเขื่อนนี้ควรจะใช้แนวทางใดในการปรับปรุงพร้อมกับเปิดเวทีและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการเสนอและแสดงความคิดเห็นพร้อมกับให้ความรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนล่าสุดชาวบ้านเข้าใจว่าการรั่วซึมของเขื่อนครั้งนี้จะไม่ทำให้เขื่อนแตกและสามารถปรับปรุงได้
กรณีพิพาทของเขื่อนแม่สรวยนะครับจังหวัดเชียงรายเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เขื่อนเพิ่งก่อสร้างเสร็จตั้งแต่ 247 นะครับชาวบ้านเห็นมีนะครับการรั่วซึมของน้ำมีความวิตกกังวล นะครับกรมชลประทานเองก็จำเป็นต้องใช้เขื่อนนะครับก็เลยมีข้อพิพาทกันว่าชาวบ้านไม่อยากได้เขื่อนกรมชลบอกมันจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการนะครับชลประทาน ยิ่งมาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อปีที่แล้วนะครับ 5 พฤษภาคม 2557 เขื่อนแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับ 6.3 ริกเตอร์ ชาวบ้านก็ยิ่งกังวลตื่นตระหนกเป็นเท่าทวีคูณ ตรงนี้ข้อพิพาทก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะครับต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเสาหลักของชาติในวิศวกรรมเข้าไปช่วย รับฟังทั้งราชการกรมชลรับฟังทั้งพี่น้องประชาชน และทำหน้าที่เป็นคนกลางอธิบายพี่น้องประชาชนว่าเขื่อนยังปลอดภัย ถึงมีรอยรั่ววิศวกรรมสถานเข้าไปดูแลว่ารอยรั่วเกิดจากอะไรตอนนี้นำเสนอวิธีแก้ไขแล้ว แล้วตอกย้ำว่าชาวบ้านนะครับว่าไม่ต้องห่วงเขื่อนไม่พัง และเสนอแนะว่ากรมชลต้องซ่อมอะไร1 2 3 4 ตรงนี้ทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยกันได้ ถือเป็นกรณีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เรามีความภาคภูมิใจมากครับยุติข้อพิพาทเป็น10 ปี
ล่าสุดกรมชลประทานมีแนวทางในการปรับปรุงที่ได้มาตรฐานแล้วโดยจะวางแผนปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนในการอนุมัติงบประมาณต่อไปกฤษณะภูมิรินทร์ถ่ายภาพขวัญเรียมแก้วสุวรรณ NATION TV รายงาน